ขออนุญาตหยิบส้อมนะคะ
เอาจานมาสิคะ
นี่ค่ะ นี่นะคะเราใช้อย่างนี้เลย เราใช้เป็นที่ปาดขนมปังเพราะตอนเช้าเรากินขนมปัง
ดูวิธีค่ะวิธีตากล้องถ่ายนิดนึง
ก็จิ้ม ค่อยๆจิ้มนะคะอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ให้เป็นรูปอะไรอะคะ
ใช่ค่ะให้เป็นรูปแบบว่าโดนัทเป็น
อ๋อ
ขีดๆอย่างนั้นนะคะ
อ๋ออ๋อ อุ้ยตายละเก่งอ่ะ
ดูในนั้นเอาค่ะทำไม่เป็นค่ะ
อ๋อค่ะ
เห็นในนั้นเขาทำอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ใน YouTube นะคะ
ดูจาก YouTube อีกที
ใน YouTube ไม่มีค่ะใน YouTube ไม่มีบอกไม่มีดู
อ๋อดูจากกล่อง
มีแต่รีวิวค่ะรีวิวก็คือบอกว่าอันนี้มันคืออะไรอะไรนะคะเราก็เลยรู้ว่ามันคือหมักฝรั่งปั้นนะ
อืมอืม อ๋อหมักฝรั่งปั้นนะ
ปั้นนะ
อ๋อค่ะหมักฝรั่งปั้น
อันนี้มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ
นะ เหมือนเหมือนซูชิค่ะ
นี่นะคะ อันนี้มันเป็นโดนัทแล้วเดี๋ยวซูชิจะให้พี่สาวช่วยปั้นนะคะ
เหรอคะทำไมมันเหมือนซูชิอะคะ
คุณแม่ช่วยถือด้วยนะคะ
แล้วยังไงคะ
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
เสร็จแล้วเหรอ
ถือดิแม่จ๋าถือ แม่จ๋าถือให้พี่พลอยช่วยปั้น เราก็จะมาปั้นรูปธงนี้กันนะคะ อย่างแรกนะคะ สีฟ้านะคะ
เอาถ่ายไปค่ะ เมื่อยค่ะ
หยิบออกมาค่ะ อึ๊บ ค่อยๆฉีกเลยนะคะ อึ๊ชฮะ โอ้คุณแม่อย่าดับเปิดเปิดนะคะเดี๋ยวไฟฉาย
ว้าวมันต้องใช้ prop ด้วยค่ะต้องใช้ไฟอะค่ะ
นี่ค่ะ เอาสีฟ้านะคะ
งั้นมันไม่วางอะค่ะ
วงกลมเลยค่ะเฮ้ยโอ้ยขอโทษนะคะ เฮ้ยแรงมาหน่อยค่ะ
ไม่พอออกสื่อค่ะ
อ่ะหนูชื่อ pearl หนูขอทำไปเรื่อยๆกันนะคะ
เอาแต่ลืมบอกไปหรือเปล่าเพราะว่าก่อนทำต้องล้างมือให้เรียบร้อยด้วยนะคะเพราะเราต้องใช้มือปั้น
ดูนะคะ ใช่ค่ะ เพราะเราต้องกินด้วยค่ะแต่ใครจะไม่ล้างก็อีกแบบหนึ่งนะคะใครจะไม่ล้างก็ได้แต่ว่า นี้เรากินนะเราก็ต้องล้าง แล้ว <coughs> อีกอย่างหนึ่งนะคะ <coughs> อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตือน ก็บอกว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องเตือนก็คือ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะกินหรือเปล่า ถ้าเราคิดไว้ในใจว่าไม่กินก็ไม่ต้องล้างมือก็ได้ นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ล้างมือเราทำแล้วกินนะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะเค็มๆนะคะขี้มือนะคะไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะเอา
อ๋ออ๋อ
ตกเลยนะคะ
ล้าง <laughs> ล้างมือแต่ตกค่ะ
<laughs> คุยไปคุยมาตกนะคะ ค่อยๆนะคะ กดลงไปอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม กดกดกด แล้วก็ทำให้มันเป็นทรงแบนๆออกมา
คุณพี่ถ่ายหรือยังคะถ่ายตอนทำนะคะเห็นไหมคะ
ที่จริงเราทำที่แล้วอะค่ะ แต่ว่าเราลืมลง YouTube คุณแม่บอกให้ลงด้วยค่ะ
ค่ะ
ปึ๊บ เราค่อยๆ พอเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องลงนิดนึง
ถ้าจะให้แบบว่าโอเคก็ต้องมีโขมีเขียงมีอะไรมาวาง
อุ๊ย ขอโทษนะคะ มันติดจานนะคะ ลูกอมมันติดจานนะคะ
เหมือนครูก้ามากเลย
ทำไม ทำไมไม่จิ้มอ่ะ
เฮ้ย มันไม่ใช่โดนัทอย่างนั้น อย่ามายุ่งนะคะ อย่ามายุ่ง กำลังทำอยู่นะคะ
อืมจะเสร็จไหมคะวันเนี้ย
เดี๋ยวก็
ขอกินได้ปะ
ต้องเสร็จนะคะ ขอทำให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วค่อยกิน นี่นะคะ เราก็ได้หน้าตาอย่างนี้ ใครจะเอาใหญ่หน่อยก็ได้ แต่ในธงเขาทำใหญ่เหลือเกิน
รูปอะไรอะคะ
ดูใน นั้นเอานะคะ ขี้เกียจตอบนะคะ
ปลาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ปลาจะเป็นอีกแบบนึงค่ะ เอาสีขาวนะคะ เอาสีขาวขึ้นมา ปั้นให้เป็นงูนะคะ รู้สึกว่าจะน้อยเกินไปนะคะ โอ้ รู้สึกว่าจะเยอะเกินไปนะคะ โอ้ รู้สึกว่าจะเยอะอยู่นะคะ โอเคค่ะ รู้สึกว่า จะน้อยอีก อันนี้เราอาจจะปั้นไม่ค่อยเหมือน แต่ตอนนั้นเราปั้นเหมือนนะคะ นี่อาจจะเป็นงูเกินไปนะคะแปะไปเลยนะคะ อันนี้ในนี้เขาทำสีเขียวนะคะ เราทำสีเหลืองนะคะ เพราะในนี้เขาไม่มีสีเขียวมาให้นะคะ แล้วก็ปั้นเป็นงูเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืม
กลมๆก่อนนะคะพี่สาวยังไม่ยุ่งค่ะ อ้าวแอบกินนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้พี่เขากินไปก่อนนะคะ ระหว่างเราทำเราก็ไม่ต้องสนใจนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปั้นอย่างนี้เลย เสร็จปุ๊บ แล้วก็ นี่แหละค่ะ สีชมพูนะคะ ชมพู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  เราจะกดลงไปในช่องที่เป็นสามเหลี่ยม นะคะ
เขียนสีเขียว
กดลงไป อุ้ย ติดเลย
คุณพี่ก็ต้องถ่ายตรงตอนที่ทำอะค่ะคุณพี่ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณผู้ชมเขาก็จะไม่รู้อะค่ะวิธีการทำทำยังไง
นี่ค่ะ เนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะได้แม่พิมพ์แบบไหนคราวที่แล้วว่าตรงนี้มันจะเป็นเส้นๆใช่ปะ
อาชูด้วยค่ะ
แต่ว่าบางทีอะค่ะเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
ชูให้กล้องนะคะ
แต่ไม่ต้องสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมดูใน YouTube แล้วทำไมเป็นไม้แล้วทำไมของเราเป็นสีอะไรนี่ไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะได้ไม่เหมือนเขานะคะ
แต่ละกล่องคือไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กล่องนี้คือแบบว่ามันจะไม่เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องคิดนะคะว่าอุ้ยทำไมของฉันไม่เหมือนใน YouTube ฉันซื้อมาผิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องสนใจนะคะ
สีเขียวก็ไม่มีอุ้ยตายแล้วมีดูดนิ้วด้วยอะค่ะ
มันติดอะค่ะ
เออแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะเพราะยังไงเราก็ทำกินเอง
ใช่ค่ะ อันนี้เราทำกินเอง เพราะตอนนี้เราจะนอนแล้วไง แต่เราก็พี่สาวก็อยากกินไง เราก็เลยต้องมาทำแต่ อีกนิดนึงเราก็เจ้มนิดนึงตกกิน อร่อยมากเลยค่ะ
กลิ่นเป็นไงคะกลิ่น
มันเป็นรสสตรอเบอรี่อะค่ะ
รสชาติอะคะ
เป็นรสสตรอเบอรี่อะค่ะ
กลิ่นก็หอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่อยากลองชิมไหมคะ
ไม่อะค่ะ
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วให้ลองชิมนะ
ไม่อะค่ะแปรงฟันแล้วค่ะ
ไปฟันแล้วเหมือนกันค่ะ แต่อยากกิน แต่ไม่เป็นไรนะคะคุณลูก
อืมแล้วมีความรู้สึกยังไงกับของเล่นญี่ปุ่นนะคะรู้สึกว่าคนที่เขาคิดขึ้นมาเขาเป็นยังไงอะคะ
ชอบ เขาเก่งอะค่ะ
อืม
เขาเก่งที่เขาทำคิดขึ้นมาได้ บอกว่า ของที่มันเป็นผงๆเนี่ยค่ะ เขาเอามาทำให้กินได้
อืม
เพราะฉะนั้น